กับคนที่เขาเห็นแค่ผลประโยชน์จากคนป่วย คุณพ่อ ถ้าคุณพ่อกำลังเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายกำลังจะตายเขาบอกว่าหมื่นหนึ่งกระปุกหนึ่งพ่อกินไหมคะ ถ้าเขารับประกันว่าหายน่ะ กิน แต่วันนี้นะคะ ไม่ต้องจ่ายหนึ่งหมื่นจ่ายแค่หกร้อยเก้าสิบบาท มันแลกกับชีวิตของคนคนหนึ่งได้อะค่ะ แลกกับที่คุณแม่เดินได้พี่ดีใจไหมคะ ดีใจ วันนี้นะคะทำไมสามจังหวัดถึงมีคนรักประธานมากมาย ทั้งทั้งที่เขาไม่ได้ปลูกกระท่อมกับเราแม้แต่ต้นเดียว อยากให้พี่เก่งได้ไปเจอ แววตานะคะ แววตาทุกคนนะคะ คนเป็นพันๆคนนะคะ ที่มารับยาแจก ไม่ได้แจกซองเล็กแบบนี้นะ ประธานให้เป็นกระปุกเลยค่ะ ให้จริงๆ มาพันคนให้หนึ่งพันคน คิดดูค่ะเป็นเงินเท่าไหร่ หกเจ็ดแสน สองงานนะคะ พันสองร้อยกระปุก ไม่เป็นไรค่ะ ประธานไม่ได้รวยนะคะ แต่รวยน้ำใจนะคะ ประธานเห็นแววตาคนป่วยอะค่ะ ที่เขาหายอะมันพูดไม่ออกนะคะ คนที่เดินไม่ได้ คนที่นอนเป็นผักอยู่สิบปี แล้วกินใช้ของสินค้าเราแล้วลุกขึ้นมาเดินได้ ตอนนี้นะคะ คุณพ่อที่เดินไม่ได้น่ะ มาเป็นตัวแทนจำหน่าย ตอนนี้นะคะ จากคนป่วยนอนติดเตียง มีรายได้เดือนนี้น่าจะเข้าหลักสองถึงสามหมื่นแล้วนะ ขายของเองเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่ของคุณพ่อธนดลศูนย์จังหวัดมหาสารคามนะคะ เป็นมะเร็งปอด มะเร็งตับ มะเร็งถุงน้ำดีสามมะเลยค่ะ อยู่ในคนคนเดียว พ่วงความดันเบาหวานไขมันด้วย ไตเสื่อมด้วยนะคะ อยู่ในคนคนเดียวกัน หมอให้กลับมาพักผ่อนที่บ้าน เข้าใจนะคะ แต่ปัจจุบันคุณแม่นะคะ หายเป็นปกติ แล้วก็ตอนที่คุณแม่ไปโรงพยาบาลก็เอาผลิตภัณฑ์ไปด้วย คุณหมอก็ตรวจนะคะ ตรวจคุณแม่ว่าค่ามะเร็งมันลดลง สอง ค่าไตดีขึ้น สาม ไขมันความดันเบาหวานปกติ แล้วที่สำคัญนะคะ เลือดคุณแม่นะคะ เม็ดเลือดขาวนะคะ จากแปด จาก แปดพัน ขึ้นมาเป็น สามหมื่น แล้วก็ค่าเลือดแดงนะคะ จาก สองแสน ขึ้นมาเป็น สี่แสนห้า ทุกอย่างมันดีหมดเลย คุณหมอแปลกใจว่ามันมียาดีกว่ายาโรงพยาบาลอีกหรอ วันนี้นะคะ คุณแม่ก็เลยเอายาตัวนี้ให้คุณหมอดูเลย คุณหมอก็บอกว่าให้ทานตลอดนะ ปัจจุบันนี้คุณแม่คุณหมอไม่ได้ให้ทานยาโรงพยาบาลนะคะ ให้คีโมกับทานตัวนี้อย่างเดียวนะคะ ปัจจุบันคุณแม่เป็นตัวแทนขายรู้สึกจะปิดยอดไปสามร้อยกระปุกแล้ว คุณแม่ขายให้กับใครคะ ขายให้กับคนที่มาเยี่ยม ขายให้คนที่มาเยี่ยมตัวเองที่บ้านนะคะ วันนี้เปลี่ยนผู้ป่วยให้หายนะคะ แล้วก็มาเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วย วันนี้ประธานไม่ได้มาพูดโฆษณาชวนเชื่อว่าเขากินแล้วหาย แต่ทุกคนที่เอาสินค้าเราไปเนี่ย กลับมาเป็นกระบอกเสียงให้ประธาน ประธานนะยังถามตัวเองเลยว่ามันจริงเหรอ ถามบางอามีนตลอดเลย มันใช่เหรอ